ที่ดินที่มีการบุกรุกอยู่ในพื้นที่ตำบลอีสาน
ค่ะ
จังหวัดบุรีรัมย์หรือเรียกกันว่าในพื้นที่เขากระโดงนั่นแหละ มันเป็นการออกโฉนดทับที่ของการรถไฟ
อย่างไรก็ตามยังยืนยันว่าการรถไฟต้องชี้แนวเขตบนที่ดินของตัวเองเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนขึ้นอีก
อืม ดูสิครับเราแทบไม่น่าเชื่อครับว่าหน่วยงานของรัฐจะฟัดกันเองครับ กฎหมายเขียนไว้ดีดีหลักปฏิบัติเท่านั้นแหละ ที่ทำให้บ้านเมืองนี้มีปัญหาล่าสุดสดๆร้อนๆกระทรวงมหาดไทยฟ้องต่อศาลปกครองกลางครับขอให้การรถไฟซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินนั่นแหละมาเป็นคนเดินชี้แนวเขตว่าที่ไหนของตัวเองบ้างเพื่อที่กรมที่ดินเนี่ยจะได้เพิกถอนสิทธิ์การออกโฉนด ที่ผิดพลาดไปเนี่ยกลับมาเป็นของการรถไฟ
อันนี้คือล่าสุดสดๆร้อนๆแต่ถ้าหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้การรถไฟได้มีการฟ้องกรมที่ดิน
เออ
โอ้เรียกเจ็ดร้อยกว่าล้านเลยนะ
ฟ้องว่าให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ให้ผมข้อมูลนี้ได้รับการเปิดเผยชัดเจนจากคุณนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านบอกว่า
ท่านบอกว่ากรมที่ดินได้ตั้งคณะทำงานลงพื้นที่บริเวณเขากระโดงที่บุรีรัมย์
อ่า
เพื่อนำข้อเท็จจริงชี้แจงต่อศาลปกครองนะคะ
ครับ
อย่างไรก็ตามยังยืนยันว่าการรถไฟต้องชี้แนวเขตบนที่ดินของตัวเองเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนขึ้นอีก
อืม ดูสิครับเราแทบไม่น่าเชื่อครับว่าหน่วยงานของรัฐจะฟัดกันเองครับใครบุกรุกที่ตรงนั้นควรจะไปฟ้องกับคนเหล่านั้นหน่วยงานรัฐควรจะฟ้องกัน แต่นี่กลับกลายเป็นหน่วยงานรัฐซัดกันเองครับตลกลายไหมล่ะ เอาละมาดูว่าแล้วทำไมก่อนหน้านี้เนี่ยกรมที่ดินเนี่ย จึงไม่สามารถเพิกถอนเอกสารสิทธิ์บนที่ดิน ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ทั้งทั้งที่การรถไฟเนี่ย ได้มีหนังสือแจ้งให้กรมที่ดินเนี่ยเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ตามคำสั่งศาลซะเหตุแรกที่เพิกถอนไม่ได้
ที่ดินแปลงดังกล่าวระวางแผนที่ทางอากาศเคยถ่ายไว้นานแล้ว
นี่ตัวหนึ่ง
และมีความคลาดเคลื่อนไปจากปัจจุบันนะคะ
อืม
ทำให้ไม่มีความชัดเจนในแนวเขตที่ดินระหว่างของเอกชนและการรถไฟค่ะ
อ่าอันนี้เป็นข้ออ้างแรกข้ออ้างที่สอง
การรถไฟไม่สามารถชี้ชัดกรรมสิทธิ์ของตนเองได้ว่าอยู่บริเวณใดบ้าง
เจ้าของที่บอกไม่ได้ว่าที่ตรงไหนเป็นของตัวเองแต่ศาลเป็นคนตัดสินว่าที่ดินทั้งหมดห้าพันแปดร้อยกันแล้วเป็นที่ของการรถไฟอ้าวข้อสาม
ชี้ไม่ได้ ข้อสามค่ะช่วงที่เดินสำรวจออกเอกสารสิทธิ์เนี่ยการรถไฟเคยรับรองแนวเขตว่าบริเวณดังกล่าวไม่ใช่ที่ดินของการรถไฟ
นี่เห็นไหมล่ะตอนนี้ถ้าจะไปบอกว่าที่นั้นเป็นของตัวเองคุณต้องไปชี้ใหม่
เออเอาสิคะเอาสิคะ
ต่อมา
กรมที่ดินมีความจำเป็นต้องรักษาสิทธิ์ในที่ดินเขากระโดงให้กับประชาชนที่ถือครองตามกฎหมาย
อ่า
หากเพิกถอนโดยพลการตามที่การรถไฟมีคำสั่งให้เพิกถอนเนี่ยนะคะ ไม่ผ่านกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์เนี่ยกรมที่ดินอาจมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดและถูกประชาชนฟ้องค่ะ
ถามว่าเรื่องนี้เป็นยังไงการรถไฟจะเอายังไงถามไม่มีใครตอบถามไปที่สหภาพ
อ่าสหภาพค่ะคุณ
แรงงานรัฐวิสาหกิจการรถไฟแห่งประเทศไทย
คุณสราวุธสรานวงศ์อันนี้เป็นรักษาการประธานสหภาพนะคะ
อ่าคุณสราวุธบอกว่า
บอกว่าที่ดินเขากระโดงปัจจุบันนี้นะคะอยู่ในกระบวนการศาลปกครองกลางที่รับคำร้อง
อืม
กรณีที่การรถไฟฟ้องกรมที่ดินออกเอกสารสิทธิ์ทับเนื้อที่ ห้าพัน กว่าไร่
อืม
ซึ่งทราบว่ากรมที่ดินเนี่ยก็ต้องการให้การรถไฟไปพิสูจน์ว่าที่ดินของการรถไฟเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม
ไปลงพื้นที่
อืม
ชี้แนวเขตร่วมกันแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยไม่ทราบแน่ชัดว่าเหตุใดรถไฟจึงไม่ดำเนินการ
อืม <laughs>
ในมุมกลับกันคุณสราวุธยังบอกว่ากรมที่ดินอ้างว่าที่ดินที่นักการเมืองครอบครองทั้งสองแปลงอยู่นอกเหนือคำพิพากษาของศาลจึงเป็นที่มาของการให้ชี้แนวเขตด้วย
เอ อแล้วปัญหาที่ดินมันอยู่ตรงไหนล่ะหน่วยงานรัฐถึงมาฟัดกันน่ะ ไอ้มุมกลับกันนั้นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ
ต้องไปดูว่ามันที่ของใคร
นี่คือที่ดินของการรถไฟทั้งหมดอะและปัจจุบันมันเป็นอะไรมันเป็นบุรีรัมย์คาสเซิล
เป็นช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต
มันช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนี่ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเนี่ยรัฐบาล จ่ายเงินสนับสนุนด้วยนะ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวที่เขาแข่งอะไรมอโต้จีพี
ใช่ใช่นี่แข่งกันที่นี่
ปีหนึ่งกี่ร้อยล้านน่ะล่ะเอาบุกลุกที่หลวงอยู่นะ นายกรัฐมนตรีไปดูซะด้วย
มีอีกมีอีก
เอาแปลงที่ดินของคุณกรุณาชิดชอบอีก
ใช่แล้วก็ยังมีอีกช้างอารีนา
แปลงสนาม ช้างอารีนาอีก
ใช่ค่ะ
นี่ผมไม่นับโรงแรมอีกนะ
ยังมีอีกยังมีอีก
อ่าของใครก็ไม่รู้ซุกอยู่แถวๆเนี้ยนี่คือที่ดินที่บุกลุกอยู่ใน ห้าพัน กว่าไร่และการรถไฟไม่ได้ไปชี้แนวเขตทำให้กรมที่ดินเพิกถอนไม่ได้และการรถไฟก็ฟ้องศาลปกครอง
ฟ้องกรมที่ดินใช่
ต่อกรมที่ดินว่าละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่ไม่เพิกถอน
ฟ้องเรียกค่าเสียหายเจ็ดร้อยกว่าล้าน
กรมที่ดินก็ฟ้องการรถไฟตอนนี้
บอกว่าไม่มาชี้แนวเขต
ไม่มาชี้แนวเขตจึงขอให้คำสั่งศาลมีคำสั่งให้การรถไฟมาชี้แนวเขตตลกร้ายไหมล่ะพี่น้องนี่คือความเป็นธรรมและเท่าเทียมของการบังคับใช้กฎหมาย บ้านเมืองใดถ้าไร้คือไร้แปร และไร้หลักการในการปฏิบัติตามข้อบังคับของกฎหมายบ้านเมืองนั้นจะลุกเป็นไฟครับเราจะทำหน้าที่เอาไฟไปส่องให้เกิดแสงสว่างเพื่อให้ทุกคนได้ทำงานให้ได้ คุณนิรุตมณีพันธ์ก่อนหน้านี้ พยายามพยายามนี่เป็นอัยการเก่าด้วย
ค่ะ
เป็นนักกฎหมายอ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็น ทำเห็นหรือไม่ไม่มีใครรู้ทำหนังสือถึงอธิบดีกรมที่ดิน ขออะไร
ขอให้เพิกถอนโฉนดที่ดินที่ออกกับที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยในพื้นที่เขากระโดงที่บุรีรัมย์เนื้อที่ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่
ท่านนิรุตทำเรื่องขอไปที่อธิบดีให้เพิกถอนที่ดิน ตอนนี้อธิบดี ขอมาที่คุณนิรุต
ค่ะ
ให้ไปชี้แนวเขตแต่ว่าขอไปแล้วก็ไม่มาเลยขออำนาจศาลครับ
ชี้แนวเขต อืม
คุณนิรุตทำหนังสือแจ้งว่าที่ให้เพิกถอนอ่ะเพื่ออะไร
เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการดำเนินงาน
อ่า
การรถไฟจัดส่งแผนที่แสดงแนวเขตที่ดินและโฉนดเลขโฉนดที่ดินที่ขอให้กรมที่ดินเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ออกทับที่ในสามพื้นที่ด้วยกัน
อ่า บอกว่าส่งเอกสารสิทธิ์ไปแล้ว
ไม่คือไม่ไปเหรอ
และ ส่งเอกสารสิทธิ์ไปแล้วส่งแผนที่ไปแล้ว
ไม่ไปไม่ไปชี้
คุณไปเพิกถอนแต่กรมที่ดินบอกว่าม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 าชี้แนวเขตด้วยกัน
อืม มาชี้หน่อยอืม
เพราะในขั้นตอนการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ก็ต้องมีคณะกรรมการขึ้นมา
ค่ะ
แล้วไปร่วมกันชี้แนวเขตเพื่อที่จะเพิกถอนเอกสารสิทธิ์และไม่ให้กระทบกับคนอื่น
แล้วทุกคนจะได้เห็นตรงกัน
อ่าคราวนี้ผมพามาเร็วๆมาดูว่าที่ดินในเขากระโดงมันเป็นเช่นไรอ่ะฉะไหนมันเพิกถอนยากทั้งทั้งที่ศาลบอกว่าทับที่หลวงอ่ะมันไปทับที่ใครอยู่อ่ะหรือว่าใครใหญ่ในปัตตภีอ่ะที่ดินเขากระโดงที่ดินตรงทางแยกเนี้ยตามกฎหมายทรัพย์สินของพรดกำหนดเขตสร้างแนวทางการรถไฟจากโคราชถึงอุบลตั้งแต่ปีสองสี่หกสอง
แล้วก็ยังมีกฎหมายอีกฉบับหนึ่งเกี่ยวกับการจัดซื้อที่ดินและอสังหาเพื่อสร้างทางรถไฟสายตะวันออกปีหกสองสี่หกสี่นะคะ
นี่คือที่ดินของการรถไฟแปลงต่อมา คือที่ดินเนื้อที่สี่สิบสี่ไร่
อืม
อันนี้ปปช.แจ้งผลการไต่สวนไปเรียบร้อยว่าทับที่ของการรถไฟ
เป็นการออกโฉนดในที่ดินของการรถไฟซึ่งเกี่ยวพันกับตระกูลชิดชอบนักการเมืองในบุรีรัมย์ค่ะ
นี่คือแปลงที่สอง สี่สิบสี่ไร่แปลงที่สาม เป็นที่ดินแสดงแนวเขตที่ดินของการรถไฟสายโคราชอุบลตอนย่อยศิลาเขากระโดง จากกิโลเมตรที่สามเจ็ดห้าถึงหกร้อยห้าสิบ
ของกฎหมายกำหนดเขตสร้างทางรถไฟต่อจากโคราชถึงอุบล
อ่า
ตั้งแต่ปีสองสี่หกสอง
ที่ดินแปลงนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ไร่ศาลมีคำสั่ง ออกไปแล้ว
ค่ะ
ว่าออกโฉนดทับที่ของการรถไฟครับที่ดินที่ ห้าพัน กว่าไร่ทั้งหมดจึงมีแค่สามแปลงผมยังรู้เลยการรถไฟไม่รู้อ่ะผมเป็นนักข่าวนะยังรู้เลย
การรถไฟก็บอกก็ไม่รู้
อ่าแล้วทำไมทำไมถึงเพิกถอนโฉนดไม่ได้ล่ะ ที่เพิกถอนโฉนดไม่ได้เพราะเจ้าของที่ ไม่ไปชี้แนวเขต
ก็คือการรถไฟไม่ไปชี้แนวเขต
กรมที่ดินจึงเพิกถอนไม่ได้
อื
ส่งแต่แผนที่ไปแล้วบอกคุณไปเพิกถอนเอาเออ
กลัวเขากลัวอ่ะกลัวอะไรอ่ะพี่โอ
แล้วที่ดินเขากระโดงตอนนี้มันกลายเป็นหอกทิ่มแทงใครรู้ไหมหอกทิ่มแทงใหญ่ที่สุดคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
นี่ยังอยู่ในช่วงของการอภิปรายพรบงบประมาณนะแต่ว่าถ้าหากอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องนี้คงถูกหยิบยกขึ้นมาอีกนะพี่โอ
อภิปรายงบประมาณก็โดนครับ
<laughs> โดนด้วยใช่ไหมคะ
เพราะการรถไฟ กระทรวงคมนาคมต้องวางแผนงานเพื่อสนับสนุนการรถไฟ
อ๋อ งบประมาณต่างๆเนี่ย
โครงสร้างพื้นฐานในเมื่อที่ดินของคุณที่กำกับดูแลอยู่ในหน่วยงานคุณยังจัดการไม่ได้คุณจะไปจัดการที่ไหนได้ล่ะคุณศักดิ์สยามเนี่ยต้องโดนกรณีนี้แหละ
ค่ะ
ว่าด้วยเรื่องจริยธรรมของนักการเมืองเพราะมีการบุกรุกที่ครอบครอง อยู่ที่เขากระโดง
อืม
และนายศักดิ์สยามนั้นก็เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและครอบครองที่ในพื้นที่การรถไฟ
อันนี้ไม่ใช่แบบว่าหยิบยกขึ้นมาลอยๆแต่ว่ากระบวนการทั้งหมดนี้ผ่านคำพิพากษาของศาลแล้วก็ปปช.เคยมีมติไปแล้วด้วยนะคะ
ถูกต้องที่ดินแปลงนี้นะเดิมทีนะหลักฐานแค่ไหนรู้ไหม ลุงชัยชิดชอบซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้วท่านเคยเป็นอดีตประธาน รัฐสภาด้วย
ค่ะ
เคยยินยอม
อืม
เซ็นยินยอมว่าเป็นที่การรถไฟและขอเช่าไม่ซับซ้อนเลยเอกสารอ่ะ
อย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็ก็ง่ายถ้าหากขอเช่าก็คือจ่ายเงินให้กับการรถไฟไป
อ่าขอเช่าเสร็จพอต่อมาเขาเดินรังวัดออกโฉนดก็ไปขอออกโฉนดกับเขาในที่ที่ตัวเองเคยขอเช่า
ค่ะ ค่ะ
จนสุดท้ายเป็นโฉนดณปัจจุบันครับ
อืม
คุณศักดิ์สยามชิดชอบจึงครอบครองที่ตรงนี้ บนการรถไฟ ที่รับทอดมาจากบรรพบุรุษ
ค่ะ
แต่ตัวเองมากำกับดูแลกระทรวงคมนาคมจึงมีความผิดสองด้าน
หนึ่งความผิดต่อหน้าที่และจริยธรรมร้ายแรงในฐานะนักการเมืองรัฐมนตรี
ต่อมา
ความผิดส่วนตัวที่สร้างบ้านครอบครองที่ดินของการรถไฟค่ะ
นี่จึงเป็นเหตุที่จนถึงปัจจุบันเนี่ยมันทำอะไรกันไม่ได้ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีดี ใครจะว่ารัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจมาผมไม่รู้นะ แต่รัฐธรรมนูญมาตราสิบหกเขียนไว้ชัดเจนเลยคุมครม.ให้ทำหน้าที่
ระบุบอกว่าคณะรัฐมนตรีจะต้องไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
กฎหมายเขียนไว้ดีดีหลักปฏิบัติเท่านั้นแหละที่ทำให้บ้านเมืองนี้มีปัญหาที่ของการรถไฟเป็นที่หลวงเขาบอกว่าใครเอาที่หลวงมาเป็นที่ของตัวเอง คนเหล่านั้นล้วนแล้วแต่มีบทเรียนให้เห็นมาในอดีตแล้วว่า เขาวิถีชีวิตทั้งส่วนตัวและครอบครัวเป็นเช่นไร